อ่ะหยิบของมารีวิวกันหน่อยดีกว่าวันนี้
เฮ้ยรีวิวอะไร
นาฬิกา
นาฬิกานาฬิกาแช่ฟิต
ใช่พี่เอาไปแช่ฟรีซโอ้เฮ้ยดู
ไหนติดเหรอ
เห็นนะเห็นหน้าปัดป่ะพี่เปิด Always on Display ไว้อยู่
เอ้าแล้วไม่เสียเหรอ
ไม่เสีย อันนี้คือพี่ไปเจอมา 2 ตัวที่พี่เคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมพี่เลยกะว่าจะมาทำเป็นคลิป VS กัน มันจะเป็นตัว Amazfit T-Rex 3 1 ตัวกับอีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นของ Mibro และพี่ไปเห็นว่ามันสามารถทนอุณหภูมิได้แบบติดลบ 30 องศา พี่ก็เลยอยากรู้ว่ามันทำได้จริงไหมเลยเอาไปแช่น้ำแข็งมา
นี่ไง
แล้วดู อันนี้พี่ให้ดูของ Amazfit T-Rex 3 ก่อน แบตเตอรี่เหลือ 92 ชาร์จไป 1 วันแช่ฟรีซคือปกติอะแบตมันจะไหลแบบฮวบๆรู้ใช่ป่ะถ้าสมมติแบตติดลบอะ
อ๋อ มันอุณหภูมิเย็นแล้วแบตมันจะลด
ไหลออกอ่ะคือมันจะหมดเร็วกว่าเยอะมากๆแต่ว่าแบตยังอยู่
อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่อยากรู้อุ้ยกล้องเห็นป่ะ
ไหน
จอติดแล้ว
อ๋อเอ้ยมีแสงอยู่เห็นเออมีแสง
ฮะ มันทำงาน
เออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะยังรอดอยู่ดีไหม
อุ้ย
อุ้ยหาย
เอ้า จานแตก
แก้วแตก
มันเย็นแล้วก็ร้อนปะ
ไม่พี่คิดว่ามันน่าจะดันอันนี้มันแตกก่อนหน้าแล้วคือมันเหมือนมันแบบมันมีนาฬิกาแล้วพอมันขยายอ่ะมันก็เลยขยายหูขนาดกระเบื้องยังแตกนะเนี่ย
อ๋อ โอ้ เออ
นาฬิกาจะรอดไหมเนี่ย
ไม่เหลือแล้วมั้ง
ตายแล้ว
อุ้ยเซรามิกอันนี้เป็นเซรามิกก็แข็งกว่าเดิมใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
นี่เซรามิกอย่างดีนะดูดิแตกเลยอ่ะ
เอออุ้ยโห
คือจะพูดง่ายๆว่าพอเวลามันเนี้ยมันจะขยายตัวเห็นไหมน้ำแข็งมันขยายจนแตกดันออกมา
ดันออกมา
เนี่ยมันดันตรงสายนาฬิกา
อ่า
คิดว่ารอดไหม
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลยเหรอแต่จอยังติดอยู่นะเดี๋ยวเราขอมาในห้องนี้ทุบแล้วกันมาเรามาทุบข้างในกันดีกว่าจะรอดปะวะขนาดกระเบื้องไม่ให้ยังแตก
ไปหมดแล้ว โอ้โห เออจอแตกหมดแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้โห
อ้าวนาฬิกาหายอ๋อนาฬิกาอยู่ดิ เฮ้ยติดว่า
พัง พังติดเหรอ
ติด
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้คือแช่จริงจังนะพี่ไม่ได้แบบแช่เล่นๆนะ ดูเฮ้ยทำงานได้ปกติเลย
เฮ้ย
ไง
เออ
ดูเรือนนี้อันนี้ Mibro
ติดไหม
ติดครับไม่พังแต่ว่าปุ่มมันยังกดไม่ได้คือน้ำแข็งมันแข็งเกินไป
อ๋อ
อาจจะต้องรอละลายนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันจะกดได้เฮ้ยแต่รอดว่ะ
โอ้ โอ้
สุดยอดเดี๋ยวพี่เอาให้ปุ่มมันละลายก่อนเฮ้ยนี่ไงละลายแล้วกดได้ละ
กดไม่ลงเฮ้ยกดได้แล้ว
กดได้แล้วใช้ได้ปุ่มยังไม่พัง
เออ โห
เฮ้ยเห็นนะ
เฮ้ย
ดูเรือนนี้อันนึงละลายน้ำแข็ง
อะไรน้ำแข็ง
ใช้วิธีการละลายน้ำแข็งแบบมือ
เฮ้ย
ไอ้
เออ
รอดว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะลองทัดดู
อ่ะ
ไง อันนี้
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปรีวิวกันดีกว่าบอกเลยว่าทนตามที่เขาว่าแล้ววันนี้นะครับ Amazfit หรือ Mibro อะไรจะเจ๋งกว่ากันมาดูกัน สวัสดีครับ เจอผมนบ ExtremeIT ครับ มาหลังจากเราไปทุบนาฬิกาจากน้ำแข็งที่เราไปแช่กันมานะครับ ผมขอมารีวิวเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับ พอดีวันนี้เนี่ยมันมีนาฬิกาอยู่ 2 ตัว สเปคค่อนข้างคล้ายกันมากนะครับ อันนึงเป็นของยี่ห้อ Mibro นะครับ ในรุ่น Watch GS Explorer นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 3,990 นะครับ แล้วก็ตัว Amazfit นะครับ T-Rex 3 นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 7,490 บาท เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัว Amazfit T-Rex 3 ก่อนละกันนะครับ หลังจากที่แช่น้ำแข็งมา มันมีเสียหาย มันมีอะไรพัง มันมีอะไรเจ๊งไปบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมด ปุ่มทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยผมลองกดปุ่มทุกอย่างนะครับ จอทัชได้เหมือนเดิมหมดนะครับ ปุ่มกดขึ้นกดลงนะครับผมตรงนี้สามารถกดได้เหมือนเดิมเนาะก็เรียกได้ว่าการที่เขาเคลมไว้ว่ามันกันน้ำแบบ 10 ATM หรือว่า 100 เมตร ทนร้อน 70 องศา ทนน้ำแข็งหรือว่าทนความเย็นเนี่ยลบ 30 องศา มันสามารถทำได้จริงนะครับ และตัว Mibro เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเขาเขียนสเปคเอาไว้ว่ากันน้ำได้ 10 ATM ผมก็เลยลองเอาไปจับแช่น้ำแข็งดูทั้งคู่นะครับ สรุปก็คือมันเหมือนกันมันไม่พังมันสามารถทนได้นะครับทำไมผมถึงหยิบยก 2 นาฬิกาตัวนี้มารีวิว VS เปรียบเทียบกันนะครับ คือหลายครั้งผมเคยรีวิวมือถือ VS กันนะฮะการ์ดจอ VS กัน CPU VS กันแต่นาฬิกาเนี่ยผมไม่เคยเลยแล้วหลายๆคนก็จะมีความสงสัยว่าเวลาเราจะซื้อนาฬิกาจริงๆอ่ะเราควรที่จะต้องดูอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนาฬิกา Mibro กับ Amazfit ตัวเนี้ยเขาออกแบบสำหรับนักกีฬา extreme หรือคนที่ชอบใช้แบบสมบุกสมบันผาดโผนเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราลองดูอย่างเจ้าตัว Mibro เนี่ยดูรูปภูเขาพร้อมเอาไปปีนเขานะครับ มีตัว Dual Band GPS นะครับผมหมายความว่าเขารับสัญญาณ GPS ได้ดี เวลาที่คุณไปตามป่าตามเขาอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่มันจะรับสัญญาณ GPS ได้ดีนะครับ ส่วนเจ้าตัว Amazfit T-Rex 3 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาประเภทเดียวกันคือเน้นสายบุกสายลุยไม่ใช่นาฬิกาสายแฟชั่นนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้สเต็ปเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือการความทนทานตัวนี้มีทั้งคู่นะครับ ทีนี้เรามาลองดูสเปคเป๊ะๆทั้งคู่นะครับผมขอขึ้นให้ดู ขึ้นเปรียบเทียบกันเลยนะครับเอาจริงๆนาฬิกาทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเหมือนกันแทบจะทุกอย่างนะครับ จะมีขนาดหน้าจอที่แตกต่างกันนิดนึง ตัว Mibro เนี่ย 1.32 นิ้ว แต่ว่า Amazfit เนี่ยจะจอใหญ่กว่า 1.5 นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสู้แสง เอาจริงๆ ทั้งคู่สามารถสู้แสงกลางแดดได้ แต่ Amazfit อาจจะสว่างกว่านิดนึงอยู่ที่ 2,000 nit นะครับ ส่วนน้ำหนักไล่เลี่ยกันแทบจะไม่แตกต่างก็คือ 65 กรัมกับ 68.3 กรัมนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่แตกต่างชัดเจนเลยก็คือแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ Mibro เคลมไว้ที่ 460 มิลลิแอมในส่วนของตัว Amazfit เนี่ยอยู่ที่ 700 มิลลิแอมนะครับ แล้วการเคลมการใช้งานเนี่ยแอบต่างกันนิดนึง Mibro ใช้งานได้สูงสุด 60 วัน แต่เขาจะมีเขียนไว้นะครับว่าสามารถใช้งานได้ใน Watch Mode แล้ว GPS เนี่ยจะใช้งานได้ 20 ชั่วโมงนะครับ ส่วน Amazfit T-Rex 3 นะครับจะใช้งานได้สูงสุด 40 วัน ในโหมดประหยัดพลังงาน และก็ถ้าสมมติใช้ GPS เนี่ยจะได้ 42 ชั่วโมง ถ้าคุณลองอ่านข้อความดูดีๆนะครับ ผมบอกตรง Amazfit แบตอึดกว่า Mibro แน่ๆนะครับ แล้วผมก็มีผล test จริง ๆ จังๆ มาให้เพื่อนดูนะครับ ผมชาร์จแบตพร้อมกันเท่ากันนะครับ ตัว Amazfit T-Rex 3 ผมเอาไปแช่น้ำแข็งมา ถ้าสมมติคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ เวลาที่มันเย็นติดลบเนี่ย แบตเตอรี่จะหมดเร็วมากกว่าอุณหภูมิปกตินะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เหลือ 90%นะครับ ผมเปิดโหมด Always on Display เอาไว้ตลอดเวลานะครับ ส่วน Mibro Watch GS Explorer ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เหลือ 83%ผมเปิด Always on Display เหมือนกัน ถ้าลองเปรียบเทียบกันดูอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ลดไป 10%ตัวนี้ลดไป 17%ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมติผมลองตีต่างเลยนะครับ อันนี้ 2 วันลด 10%หมายความว่ามันสามารถใช้งานจริง ๆ ได้ที่ประมาณ 20 วันแบบไม่ต้องเข้าโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วตัวนี้นะครับน่าจะใช้งานได้ประมาณ 10 กว่าวันสัก 13 วันอะไรประมาณนี้ 13-14 วันแบตเตอรี่ถึงจะหมดดังนั้น เรื่องของความแบตอึดเนี่ย Mibro ยังไงก็แพ้เจ้าตัว Amazfit แต่ ราคาครับ ราคาเป็นตัวตั้งตัวตี Mibro ตัวนี้นะครับราคา 3,990 บาท ในส่วนของตัวเจ้าตัว Amazfit ตัวนี้ราคา 7,490 บาท เราจะเห็นว่าราคามันแตกต่างกันนะครับ ค่อนข้างแบบก็เยอะพอสมควรนะ 4,000 กับ 7,500 เราตีกันเท่าไหร่อ่ะ 5,000 6,000 7,000 ต่างกัน 3,500 ก็คือเกือบได้ Mibro 2 เรือน ถ้าคุณซื้อ Amazfit 1 เรือนนะครับ แล้วนอกเหนือจากตรงเนี้ยมันจะมีความแตกต่างอะไรอีกนะครับ เรื่องของวัสดุดีกว่า Amazfit ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุ 316L เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ผมลองทำหล่นทำโยนทำตก เอาจริงๆ ผมมีพลาดมีรอยหน่อยนึงด้วย อันนี้ไปตกพื้นมานะครับ เป็นรอยถลอกนิดเดียว อันนี้คือแทบไม่เป็นอะไรเลย มีความทนทานสูงมากนะครับ แล้วก็ทนติดลบได้เป็นอย่างดี ส่วนตัวนี้ครับ วัสดุเอาจริงๆ เหมือนกัน เป็น 316L Stainless นะครับ แล้วก็มีพวก PA อะไรต่างๆ มีความแข็งแรงระดับ 600 HV นะครับ ดังนั้นความแข็งแรงทนทานทั้ง 2 ตัวนี้พอกันนะครับ ส่วนกระจกชนิดเดียวกัน เป็น Corning Gorilla Glass นะครับ ความแข็งแข็งเหมือนกันนะครับ แข็งเหมือนกันทั้งคู่คือ เราไปฟาดกันไปฟาดกันมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ากระจกมันจะแตกได้ง่ายๆนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบทนๆเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Mibro ตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดการออกกำลังกายอยู่ที่ 150 รายการนะครับแล้วก็สามารถดำน้ำได้เหมือนกันนะครับแต่ลูกพี่ Amazfit ของเรานะครับตัวนี้มีโหมดออกกำลังกายถึง 170 รายการ ก็คือจะมีโหมดออกกำลังกายเยอะกว่านะครับแล้วก็มีการเคลมเลยว่าดำน้ำได้ลึกถึง 45 เมตร แต่เอาจริงๆเนี่ยมันสามารถดำได้เหมือนกันทั้งคู่แหละแต่ว่าความทนทานในการใช้งานติดต่อกันเนี่ย Amazfit ชนะนะครับต่อมาในเรื่องของภาษา อันนี้ภาษาจะมีไม่เท่ากันแล้วนะครับ เจ้าตัว Mibro เนี่ยมีทั้งหมด 37 ภาษา ส่วน Amazfit มีทั้งหมด 17 ภาษาด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ประเทศไทยครับ มันรองรับภาษาไทยทั้งคู่ แล้วมันก็รองรับภาษาอังกฤษทั้งคู่ ดังนั้นถ้าสมมติใครแบบว่า เฮ้ย อันนี้ภาษาเยอะกว่า ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกยังไงเราก็ดูภาษาไทยไม่ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งคู่มีเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าตัว Amazfit ตัวนี้นะครับเขาเจ๋งกว่าก็คือเขารองรับการสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แต่ว่าต้องสั่งแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น ภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานอื่นๆ มี NFC อันนี้มี NFC ทั้งคู่นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ มีเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก heart rate ออกซิเจนในเลือดนะครับ gyro อะไรพวกนี้มีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบคือมันมี GPS เนี่ยแหละครับ พวกนาฬิกาพวกนี้เขาจะมี GPS อันนี้ก็จะมีการระบุตำแหน่งมีบอกสัญญาณไว้นะครับ ด้วยในส่วนของตัว Mibro ผมถือว่าเขาทำออกมาได้แอบดีกว่านิดนึงตรงที่ราคาไม่ถึง 4,000 แต่มี GPS นาฬิกา Smart Watch ที่มันราคาไม่สูงครับที่เพื่อนๆเคยเห็นพันกว่าบาท 2,000 น่ะส่วนมากเขาจะไม่มี GPS นะครับพอไม่มี GPS เนี่ยเวลาที่คุณไปเล่นแบบพวกกีฬาปั่นจักรยานหรืออะไรต่างๆเนี้ยมันไม่สามารถ detect ได้เหมือนกับนาฬิกาที่มันมีตัว GPS นะครับดังนั้นตัว Mibro ค่อนข้างน่าสนใจด้วยราคาไม่ถึง 4,000 แต่ได้ GPS อันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วนตัว Amazfit 7,000 กว่าบาทมี GPS อันเนี้ยไม่แปลกนะครับมันไม่แปลกอยู่แล้วเนาะส่วนตัวสายนาฬิกานะครับทั้งคู่สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับพวกสายนาฬิกาแฟชั่นอะไรต่างๆพวกนี้ซื้อมาเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลย แต่อันนี้ผมแอบชอบ Mibro หนึ่งอย่างครับ คือราคาถูกกว่านะ แต่เดี๋ยวมาดูของภายในกล่องนะครับมา เวฟ นอกจากสายยางที่เอาไว้ใส่ออกกำลังกายนะครับ เอาไว้ใส่แบบไม่ให้มันเก็บเหงื่อนะเขายังมีตัวนี้ครับ ฮึบ นี่คือสายผ้าครับสำหรับคนที่แบบว่าใส่พวกนั้นแล้วรู้สึกรำคาญมันไม่กระชับมันไม่แน่น ตัวนี้จะเป็นสายยางยืด มีแถมสายมาเปลี่ยนให้เลยภายในกล่องไม่ต้องซื้อแยกนะครับ ถูกกว่า แต่ว่ามีสายแถมมาให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใครที่อยากจะได้แบบสายมาเปลี่ยนอะไรต่างๆ โดยขี้เกียจหาซื้อ Mibro มีแถมมาให้เลย ต่อมาในเรื่องของตัวชาร์จบ้างดีกว่านะครับ ที่ชาร์จเนี่ยจะมีความแตกต่างกันแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Amazfit เนี่ยเขาจะแถมมาเหมือนกับเป็นแท่นชาร์จนะครับ เราจะต้องเสียบสาย USB Type C นะครับ แล้วมันก็เป็นแท่นวางนาฬิกาเข้าไปปั๊บก็เป็นการเสียบชาร์จอย่างนี้นะครับ ส่วน Mibro เนี่ยเขาจะมาเป็นสาย USB ครับ Type A to หัวแปลกๆของเขาเป็นแบบระบบแม่เหล็ก แล้วก็แปะอย่างนี้ได้เลยในการชาร์จ เอาจริงๆ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ การใช้งานเหมือนกันทุกอย่างไม่ได้มีความแตกต่างแต่อย่างใดนะครับ เรามาลองดูแอปพลิเคชันทั้งคู่กันดีกว่าว่า มันมีความต่างกันยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Amazfit กับเจ้าตัว Mibro นะครับ ก็แน่นอนแอปพลิเคชันจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เรามาลองดูของ Amazfit กันก่อนนะครับ Amazfit เนี่ยเขาจะใช้แอปของทาง Zepp นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการบอกภาพรวมนะครับ ความพร้อมของร่างกาย ความพยายามเท่าไหร่ นอนหลับได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เนี่ยการฟื้นฟูมีสรุปให้เราอ่านได้ค่อนข้างง่ายนะครับ การฟื้นฟูร่างกาย สภาวะจิตใจดีไหม อัตราการเต้นหัวใจขณะพัก ความผันเปลี่ยนของอัตราการเต้นของหัวใจ นอนหลับดีแค่ไหน มีการวัดหลับลึกได้ การออกแรงเรามีการออกแรงกี่ครั้งเนี่ยก็จะมีบอกได้ทั้งหมดนะครับ ก็ดูสรุปเข้าใจง่าย พวกโรคของหัวใจมีปกติไหมก็ยังปกติดูนะครับ วัดจำนวนก้าวเผาผลาญแคลอรี่ ดูคะแนนของร่างกายของเราอ่ะเขาก็จะมีบอกนะครับเป็นตัว PAI ตัวมานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะดูต่ำนิดนึงไม่ได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะครับ มีบอกน้ำหนักถ้าเรากรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ร่างกายของเราเรียกว่าสมดุลปกติสัดส่วนเป็นยังไง ก็จะมีสรุปไว้ให้ อันนี้ในส่วนของตัวแอป Zepp ของทาง Amazfit นะครับ ความพร้อมประสิทธิภาพของการนอน ความพยายามนะครับ การออกกำลังกายมีเลือกโหมดอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันพิเศษนิดนึง ตรงนี้คุณจะเป็นเหมือนกับการเก็บสถิตินะครับเนี่ยก็จะมีพวกสถิติอะไรต่างๆ เก็บเอาไว้นะครับ อุปกรณ์สามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้ พวกนี้จริงๆ เป็นเรื่องพื้นฐานของนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูของเจ้าตัว Mibro กันบ้างนะครับ Mibro ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว Mibro Fit นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกสรุปเหมือนกันนะจำนวน 9 นาทีที่ออกกำลังกายจำนวนชั่วโมงนะครับ เดินมาเท่าไหร่เผาผลาญได้กี่แคลอรี่ มีใน 2 ตัวออกซิเจนในเลือด อัตราการเต้นของหัวใจ ความเครียด บันทึกการออกกำลังกาย การนอนหลับ การใช้พลังงานน้ำหนักตัวนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกเอาไว้ ซึ่งเอาจริงๆ ผมรู้สึกว่าตัวความละเอียดของแอปเนี่ย Zepp Flow แอบละเอียดกว่านิดๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกับมีบอกคร่าวๆ แต่ถ้าสมมติเราเข้าไปข้างใน มันก็จะมีบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเหมือนกันนะ เนี่ยมีบอกความเครียดนะครับ อ่ะผมขอดูการนอนหลับดีกว่า การนอนหลับ เฮ้ย เอาจริงๆก็มีบอกเหมือนกันเนี่ย มีบอกหลับลึก นอนหลับสบาย ระยะเหมือนกัน อ๋อ ผมพอเข้าใจแล้ว หน้าแรกของ Amazfit อ่ะ จะบอกรายละเอียดค่อนข้างเชิงลึก ส่วนของตัว Mibro หน้าแรกเขาจะออกแบบสรุป แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะดูเชิงลึกเนี่ย คุณกดเข้าไปครับ แล้วมันก็จะมีบอกรายละเอียดเพิ่มเติมดังนั้น ความละเอียดไม่ได้แตกต่างกัน เหมือนกันเลยนะครับ หน้าปัดมีให้ปรับมีให้เลือกได้ คุณสามารถดาวน์โหลดมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นพวกนี้เป็นส่วนของเล่นส่วนเสริมเนาะวัดอัตราการเต้นหัวใจออกซิเจนในเลือด ความเครียดการแจ้งเตือนการยืน พวกนี้มีหมดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นทั้ง 2 ตัวนี้ผมต้องบอกตรงว่าความแตกต่างแทบจะไม่มีขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะครับ ทีนี้ผมขอมาอธิบายความชอบของนาฬิกา 2 ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัว Mibro ตัวนี้จอเล็กกว่า 1.32 นิ้ว เวลาที่ใส่เนี่ย อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าใส่แล้วมันกระชับกว่า อันนี้เห็นได้ชัด แล้วเรารู้สึกจะใส่สบายกว่า มันใส่แล้วรู้สึกมันไม่แกว่ง เอาจริงๆที่มันรู้สึกไม่แกว่งอ่ะหนึ่งสิ่งที่ผมค้นพบคืออะไรรู้ป่ะ ความโค้ง ถ้าเราลองดูตรงเนี้ย มันมีความโค้งรับเข้าไปกับตัวข้อมือของเรามากกว่า แล้วก็ด้วยตัวหน้าปัดที่มันอยู่ประมาณ 1.32 นิ้วเนี่ย มันไม่ใหญ่เกินข้อมือของผม จะเห็นว่ามันกำลังดีใช่ไหมครับ แต่พอเป็นตัว Amazfit นะครับ มันก็ดีตรงที่มันได้จอใหญ่แหละ 1.5 นิ้ว แต่การดูอะไรต่างๆ มันก็ดูสบายตามากกว่า มันก็จะมีข้อเสียตามขึ้นมานะครับ คือการใส่กระชับ อันนี้ก็จะกระชับน้อยกว่า ผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนข้อมือเล็ก ถ้าใครข้อมือใหญ่เนี่ยก็อาจจะรู้สึกใส่แล้วสบาย แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนข้อมือเล็กเนี่ยเห็นนะใส่แล้วมันรู้สึกดูล้นๆนิดนึง ตรงเนี้ยมันดูล้นๆ ตรงนี้มันดูล้นๆนิดนึง ดังนั้นเรื่องของนาฬิกาเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลละ ถ้าคุณเป็นคนข้อมือเล็ก ผมแนะนำ Mibro จอ 1.32 นิ้วกำลังดี แต่ถ้าสมมติคนเป็นคนตัวใหญ่ข้อมือใหญ่ Amazfit น่าจะใส่ได้รู้สึกดูดีดูเต็มมากกว่านะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นลองดูแล้วกันฟีเจอร์ฟังก์ชันเอาตรงๆเลยเหมือนกันแทบจะไม่แตกต่าง ความอึดยกให้ Amazfit อึดกว่า ความสว่างยกให้ Amazfit สว่างกว่าเรื่องราคามิตรภาพผมยกให้ Mibro มากกว่า เรื่องการยืดหยุ่นตั้งแต่ซื้อใส่มานะครับ มีสายทงสายแถมอะไรต่างๆ ผมยกให้ Mibro ทั้งนี้ทั้งนั้นลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวเปรียบเทียบอีก หรืออยากให้ผมเอารุ่นไหนอะไรต่างๆมา VS กัน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ